สวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูน จากโปเกมอนนะครับชื่อว่าลูเกียนะครับเป็นโปเกมอนตัว คล้ายๆไดโนเสาร์ บินได้นะครับสีขาวๆอันดับแรกวาดคล้ายๆไข่นะครับเป็นลำตัวเป็นท้องนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ เนี่ยครับคล้ายๆไข่เลยนะครับ เสร็จแล้วก็วาดเป็น โครงสร้างของคอนะครับวาดเป็นเส้นๆก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ วาดเป็นคล้ายๆหยดน้ำเป็นส่วนของหัวแต่เรายังไม่ใส่รายละเอียดนะครับ ต่อมาเราก็จะวาดเป็น แขนนะครับเป็นปีก ขีดออกมาเสร็จแล้วก็วาดเหมือนสี่เหลี่ยมนะครับ ข้างนี้เหมือนกันนะครับวาดเป็น ขีดออกมานะครับแล้วก็วาดเป็นเหมือนสี่เหลี่ยม ต่อมาก็ ขานะครับเราก็วาดเป็นคล้ายๆวงรีนะครับแล้วก็ เป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ เป็นเท้าฝ่าเท้านะครับ แล้วก็ อีกข้างหนึ่งนะครับก็จะเป็น ประมาณวงรีแล้วก็มีสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้จะเป็นฝ่าเท้านะครับเสร็จแล้วก็ ขีดลงมานะครับตรงนี้จะเป็นหางของลูเกียนะครับ มันตัวใหญ่มากนะครับทะลุกระดาษทะลุกล้องไปเลยนะครับ ต่อมา เรามาเก็บรายละเอียดนะครับส่วนหัวของลูเกีย เราก็จะวาดให้มัน โค้งๆนะครับ แล้วก็ตัดแหลมเข้าไปตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะโค้ง โค้งโค้งมานิดนึง แล้วก็จะเป็นคอนะครับ นี่ก็จะเป็นคอ ก็จะมีปากลงมานิดหนึ่งนะครับ ตามด้วย ตรงตามันจะเป็นเหมือนข้าวหลามตัดนะครับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด แต่เป็นข้าวหลามตัดแบบยาวๆสองข้างนะครับข้างนี้ก็จะเป็นแหลมๆออกไปเฉยๆ แล้วก็เป็นตา ด้านในนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะ วาดส่วนที่เป็นแขนนะครับ วาดเป็นไหล่ขึ้นมาแล้วก็เป็นแขนปึ๊บ แล้วก็ ส่วนของจักแร้นะครับแล้วก็เป็นแขนยาวออกมา เสร็จแล้วก็ ตรงสันของปีกที่เป็นคล้ายๆมือนะครับ คราวนี้เราก็มาร่างเพิ่มตรงนี้จะเป็นนิ้วโป้งนะครับยาวออกมา เสร็จแล้วก็แบ่งสัดส่วนให้มันได้4นิ้วนะครับ นิ้วสุดท้ายจะเป็นนิ้วที่แบบสั้นกว่าชาวบ้านหน่อย คล้ายๆเป็นนิ้วก้อยนะครับ ต่อมาก็ท้องนะครับ อันนี้ก็ยาวลงมาเป็นหลังนะครับ ที่หลังของลูเกียก็จะมีเป็น ครีบหลังหรือแท่งๆอะไรสักอย่าง เราก็จะขีดอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการ วาดให้มันแบบ ไม่สั้นไม่ยาวกว่ากันจนเกินไปนะครับ ต่อมาก็มาวาดเท้าฝั่งนี้ เท้าก็จะประมาณนี้นะครับไม่ใช่เท้าสิขานะครับขาหลัง จะเป็นแบบคล้ายๆขาของไดโนเสาร์นะครับ เสร็จแล้วก็จะลงมาเป็น ส่วนของเท้า รูปทรงคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีนิ้ว3นิ้ว ท้องก็จะ ลงมาด้านหลังเสร็จแล้วก็ เป็นส่วนของเท้านะครับ ส่วนท้องนะครับ ส่วนท้อง จะเป็น ลวดลายประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็วาดหางก่อน อันนี้รูปนี้เป็นรูปที่วาดแล้วกดมากนะครับ เพราะว่า กดดินสอหนักมาก หางก็จะเป็นประมาณว่า มีแหลมๆสองแฉกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปีกอีกข้างหนึ่งนะครับ ความหนาของแขนก็จะประมาณเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ ลงมาส่วนที่เป็นมือนะครับ รูปนี้ วาดไม่ง่ายนะครับ ยากพอสมควรเลย นิ้วโป้งนะครับ จะหลบอยู่ด้านในนะครับ ก็สำหรับน้องๆที่ยังวาดไม่ค่อยเก่งก็ต้องศึกษาต้องฝึกนะครับ ส่วนน้องๆที่วาดได้แล้วเก่งแล้วอาจจะ วาดตามได้เลยนะครับ ใครที่วาดไม่ค่อยได้ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ เพราะว่า มันฝึกกันได้ แต่อย่าอารมณ์เสียนะครับ มีล่าสุดนะครับ มี วาดไม่ได้แล้วมีโพสต์ด่ากันด้วยนะครับ มีคอมเมนต์ด่านะครับ ซึ่งแบบ เฮ้อ ไม่น่ามีอย่างนี้กับ น้องๆในช่องนี้เลยนะครับ ต่อมาเรามาตัดเส้นนะครับ คอโค้งๆเรา อันนี้รายละเอียด ส่วนที่เป็นขอบตานะครับ แล้วก็วาดตาวาดแบบเป็นเส้นเฉียงๆ แล้วก็เป็นเส้นโค้งลงมา เสร็จแล้วก็จะมีตาดำนะครับ ตรงส่วนนี้เราจะถมดำเลยก็ได้ จริงๆมันเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ แต่ว่า เราไม่มีสีระบายนะครับ เราก็ถมดำไปเลยนะครับ ปึ๊บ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  นี่ ต่อมาก็ เป็นส่วนที่เป็นคล้ายๆหงอนที่ไปด้านหลังนะครับ ลูเกียนี่เป็นโปเกมอนประเภทไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับไม่ได้หาข้อมูลไว้เลย เพียงแต่น้องเขา มีน้องแนะนำมาแล้วก็ search มาเจอเลยนะครับก็วาดเลย ก็ ใครที่รู้นะครับมาคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับว่า มันเป็นโปเกมอนอะไรยังไงดีหรือไม่ดีนะครับแต่น่าจะเป็นฝ่ายดีเนาะดูแล้วเท่มาก อันนี้ก็เป็นแขนนะครับวาดแขนฝั่งนี้ก่อนนะครับเวลา มือมันจะได้แบบค่อยๆมาทางนี้เนาะ อ่ะมาต่อ มือนะครับ นิ้วโป้ง จริงๆมันคือนิ้วโป้งไหมก็ไม่รู้นะครับ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย แล้วก็ จักแร้นะครับ ตรงคีบด้านหลังเราก็จะถมดำไปเลยนะครับจะได้ดูแบบ เห็นการแบ่งส่วนต่างๆชัดเจนขึ้นนะครับ ปึ๊บ คลีบด้านหลัง คลีบด้านหลัง ขา ขามีเท้ามีอยู่3นิ้วนะครับ พุง หรือท้องนะครับ พุง ลายที่พุงลายที่ท้อง แล้วก็เป็นหางนะครับหางยาวออกมาปึ๊บ ทะลุไปได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะถมดำนะครับ แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็แขน วาดนิ้วโป้งลงไปก่อน แล้วค่อยวาดนิ้วอื่นๆตามไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปขีดทับตรงส่วนของนิ้วโป้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการวาดแล้วก็ตัดเส้นลูเกียนะครับ มังกรตัวสีขาวนะครับ จาก โปเกมอน มาลบเส้นดินสอออกดีกว่า จะได้ดูชัดเจนนะครับ รูปนี้จัดว่าค่อนข้างยากนะครับ น้องๆก็ ลองฝึกฝนสักนิดนึงนะครับ แล้วก็มาหัดวาดตามได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรยากเกินกว่าจะฝึกฝนนะครับ ลบเส้นดินสอกันก่อน ปั๊บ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  ปั๊บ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  รูปนี้กดค่อนข้างแรงนะครับ ทำให้ กดดินสอแรงนะครับ ทำให้มันแบบว่า ลบยากนิดนึงนะครับ ก็ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ลูเกีย จากโปเกมอนนะครับ มังกร สีขาวตัวอ้วนๆน่ารักนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าน้องๆที่เข้ามาชมช่องของเราใหม่ๆนะครับ ก็ช่วยกดติดตาม ด้วยนะครับ เพื่อ จะได้ติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของเรา เรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะอัพบ่อยๆ อัพแทบทุกวันเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่งานไม่เยอะมากจนเกินไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ